ไปค่ะ วันนี้เราไปชมเขาขายเมนูเฮลตี้นะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวลุยสวนนะคะ เมนูเด็ด ขายดิบขายดีนะคะ เป็นเมนูรักสุขภาพนะคะ ขายเพียงชิ้นละสิบบาทเท่านั้นนะคะ นี่เลยนะคะ ร้านนี้ที่ขายก๋วยเตี๋ยวลุยสวนนะคะ ชื่อร้านรวยแซ่บลุยสวนนะคะ ขายเมนูก๋วยเตี๋ยวลุยสวนนะคะ มีหลากหลายไส้เลยนะคะ เกินสิบไส้นะคะ ลูกค้าเลือกได้ตามใจชอบนะคะ หยิบได้เองเลยนะคะ นี่เลยนะคะ ชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ ลูกค้าเดินเข้าตลอดนะคะ ม้วนกันแทบไม่ทันนะคะลูกค้านี่ คนที่รักสุขภาพนี่ต้องแวะนะคะ เห็นแล้วต้องแวะนะคะ เขาม้วนสดๆแบบนี้นะคะ ทั้งม้วนทั้งห่อนะคะ ม้วนเสร็จนี่เลยนะคะ ก็เอาไปวางไว้ข้างหน้า มีหลากหลายไส้มากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยำสาหร่ายนะคะ เต้าหู้เห็ดหอม แซลมอนดองนะคะ ไก่บดนะคะ ไก่ยอ หมูบด หมูยอนะคะ ใส่ปูอัด ใส่ปลาหมึก กุ้งสุก กุ้งดอง ไข่กุ้งก็มีนะคะ ทูน่าก็มานะคะ แมงกะพรุนก็มีนะคะ นี่แล้วนะคะ รวมๆแล้วประมาณสิบกว่าไส้นะคะ มีให้เลือกหลากหลายเลยนะคะ ลูกค้าชอบแบบไหนนะคะ ไส้แบบไหนหน้าแบบไหนก็เลือกได้ตามใจชอบนะคะ เขาห่อใหม่สดๆให้เลยนะคะ ทำสะอาดสะอ้านดีนะคะ พร้อมกับน้ำจิ้มรสเด็ดนะคะ รสซีฟู้ด ซีซาร์แซ่บสะใจเลยนะคะขายดิบขายดีจริงๆนะคะ คนในครอบครัวมาช่วยกันขายนะคะ เขาบอกว่าเริ่มต้นของการมาขายก๋วยเตี๋ยวลุยสวนนะคะ เป็นเจ้าเดียวในตลาดนี้นะคะ ตลาดนี้ก็คือตลาดเวิลด์มาร์เก็ตนะคะ เขาบอกว่าเป็นอะไรที่ทำทานกันที่บ้านอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นสูตรเด็ดๆแบบนี้เขาก็เลยนำมาต่อยอดสร้างเป็นรายได้นำมาขายที่ตลาดนะคะ ปรากฏว่าลูกค้าตอบรับดีมากเลยนะคะ ก็เลยคิดค้นหลายๆไส้นะคะ ด้วยสูตรน้ำจิ้มรสเด็ดนะคะ วางขายถูกใจนะคะ ขายวันหนึ่งนะคะ ที่ตลาดเวิลด์มาร์เก็ตนะคะ เขาขายสามวันนะคะ คือวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ ขายประมาณตั้งร้านประมาณสี่โมงเย็นนะคะ ถึงเวลาประมาณจริงๆตลาดถึง ยี่สิบสี่นาฬิกานะคะ แต่ว่าเขาขายประมาณสามชั่วโมงก็หมดแล้วนะคะ ขายวันหนึ่งนะคะ แป้งสดๆนะคะ เส้นใหญ่นี่นะคะ เส้นใหญ่นี่เขาขายประมาณ สามสิบกิโลนะคะ สามสิบกิโลคร่าวๆนะคะ ก็ประมาณพันแผ่นนะคะ พันแผ่นแผ่นละสิบบาทก็ประมาณ วันละ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ฟังไม่ผิดนะคะ ชิ้นใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ลูกค้าเดินเข้านี่ไม่ใช่ซื้อชิ้นเดียวนะคะ นี่เลยนะคะ ห้าถึงสิบ ชิ้นขึ้นเลยนะคะ แต่ละคนนะคะ แล้วก็จะได้น้ำจิ้มไปด้วยนะคะ นี่เลยนะคะ วันละหมื่นบาท สามวันก็สามหมื่นนะคะ นี่เลยนะคะ มีเมนูเด็ดเอามาต่อยอดรายได้นะคะ สุดปังนะคะ นี่เลยไส้แต่ละไส้ของเขานะคะ คิดค้นเองนะคะ แล้วก็ทำกันสดๆใหม่ๆ ลูกค้าก็ชื่นชอบนะคะ เพราะว่าได้ทานสดๆนะคะนี่เลยนะคะ คนหนึ่งขายนะคะ สองคนก็ทำนะคะ บางคนก็ขายด้วยนะคะ นี่เลยนะคะ ไม่งั้นไม่ทันนะคะ ต้องมีคนทำคนขายด้วยนะคะ นี่เลยลูกค้าต่อแถวซื้อกันเต็มเลยนะคะ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆนะคะ เด็ดที่น้ำจิ้มนะคะ นี่เลย แล้วก็เด่นของร้านนี้คือเขามีหลายไส้หลายหน้านะคะ นี่เลยนะคะซื้อกันถาดใหญ่ๆแบบนี้นะคะ จานใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ตักเต็มจานแล้วก็เอาไปใส่กล่องนะคะ แล้วก็กลับบ้านไปทานอร่อยๆกันนะคะ แซ่บๆนะคะ คนที่รักสุขภาพนี่แวะตลอดนะคะ สายเฮลตี้ไม่พลาดเลยนะคะ ชิ้นสิบบาทนะคะ ขายดิบขายดีนะคะ สามวันได้เงิน สามหมื่น นะคะ กำไรอื้อซ่าเลยนะคะ เป็นเมนูที่ทานที่บ้านทำง่ายๆนะคะ แต่รายได้ปังๆนะคะ